สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแชร์ trade setup นะครับที่เทรดไปนะครับเมื่อคืนวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับอันนี้ก็เห็นมีเพื่อนๆ inbox เข้ามาถามนะครับว่ามีการวิเคราะห์หน้าเทรดยังไงนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะมาแชร์นะครับแนวทางการวิเคราะห์ให้ดูนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็ดู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับง่ายๆเลยเนาะราคาเนี่ยมีการเบรกโครงสร้างขึ้นไปใช่ไหมการเบรกโครงสร้างแบบนี้ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับทีนี้เราก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ประกอบนะครับก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันมีการตัดขึ้นใช่ไหมครับอยู่เหนือ bull zone เนาะก็เป็น bullish momentum เทรนขึ้นใช่ไหมครับทุกคนมองเป็นเทรนขึ้นเนาะ <laughs> โอเคทีนี้ต่อมานะครับก็คือดูที่ตรงนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับมันยังเป็น convergence อยู่เพราะว่า high นี่สูงขึ้นนะครับ high สูงขึ้นนะครับส่วน indicator ครับจริงๆเริ่มตกลงแล้วแต่ว่ามันยังเป็น divergence ไม่ค่อยชัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไดไม่ชัดราคาย่อลงมาผมยิงกลับขึ้นไปนะครับอ่าโอเคไหมฮะเพราะว่าปกติ เจ พี วาย นะครับตัวประกบ เจ พี วาย อย่าง จี เจ เนี่ยปกติ divergence เนี่ยทำให้ราคาเนี่ยย่อได้ไม่นานนะครับแล้วก็มักจะดึงกลับเนาะส่วนมากมันจะเป็นไดเลื้อยนะครับทีนี้ต่อมานะครับเราขยายดูนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงโอเคพอเราเลือกทิศทางได้แล้วใช่ไหมครับจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้ที่ผมเคยบอกไปว่าตัวที่ประกบกับ เจ พี วาย นะครับช่วงต้นเดือนนะครับมันก็จะเริ่มเป็นเทรนละปกติตัวประกบ J เป็นเทรนค่อนข้างไวนะครับจริงๆเป็นเทรนมาตั้งแต่ week สี่นะครับปกติ week สี่มันจะมีข่าวเอเชียออกเยอะนะครับข่าว เจ พี วาย เอ ยู ดี พวกนี้มันจะเป็นเทรนนะครับทีนี้พอมาสัปดาห์ที่หนึ่งมีข่าว ยู เอส ดี ต่อมันก็เป็นเทรนต่อถูกเพราะฉะนั้นปกติตัว เจ พี วาย เนี่ยเทรดเป็นเทรนระบบเทรนเนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับต่อมานะครับอ่าเรารออะไรใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับอ่าอันนี้ผมปิดไปก่อนก็คือหา round number ก่อนนะครับตรงนี้โอเคตรงนี้มี round number อยู่หนึ่งแนวมี round number ตรงนี้ทีนี้วัดจาก high ลงมานะครับถึง round number นี้เป็นไงเอ่ยอยู่ในช่วงประมาณ แปดร้อยหกสิบ จุดนะครับแปดร้อยหกสิบ กว่าจุดปกติผมจะต้องเลือกประมาณสักพันจุดถูกไหมเออถึงจะใช้ round number นั้นทีนี้โอเคมันไม่ถึง หนึ่งพัน จุดขาดนิดนึงไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เป็นออเดอร์ที่ผมตั้งใจเทรดเป็นโบนัสนะครับเพราะฉะนั้นไม่ซีเรียสมากอันนี้ผมใช้แนว round number รองก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับทีนี้อ่าแทนที่ปกติผมจะตั้งออเดอร์ประมาณนี้ใช่ไหมแทนที่ผมจะใช้ round number นี้อ่าแล้วก็ตั้งเผื่อลงมาหน่อยแบบนี้นะครับผมเผื่อระยะให้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ถึงพันจุดเนาะอ่าผมก็ตั้ง stop loss ประมาณนี้นะครับเผื่อให้เลย round number แนวรองลงมานะครับเผื่อมันทะลุแนวหนึ่งลงมานะครับแล้วก็มีแนวตัวรองนะครับเป็นตัวรับเนาะตั้งจุดเข้า pending ประมาณนี้หลัง round number หน่อยเนาะเพราะว่า round number นี้มันไม่ถึงพันจุดโอเคส่วน ที พี นะครับเล็งขึ้นมา round number นี้อยู่ในแถวนี้ใช่ไหมเลือก round number ก่อนนะครับมี round number ตรงนี้เป็นแนวแรกที่ราคาน่าจะพักตัวโอเคผมดึง ที พี ขึ้นมาประมาณนี้น่าจะประมาณนี้ก็รีดอาร์ไว้ประมาณสามนะครับกะว่าเอา ที พี เดียวนะครับ cover loss แล้วก็ถอนไปเลยนะครับก็เซตไว้ประมาณสามทีนี้ที่เหลือนะครับก็คือรอนะครับไม่ได้รออะไรนะก็คือรอ hidden divergence นะครับสัญญาณ follow trend นะครับ follow trend เราจะดูสวิงตรงไหนเราดูตัวเด่นๆนะครับมีสวิงตรงนี้ถูกไหมเอาตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะสวิงตัวนี้ชัดดีต่ำกว่าด้วยนะครับถ้าเกิดว่า low ตรงนี้นะครับอ่า low ราคาสูงขึ้นนะครับมาถึง round number นี้แล้วเกิด hidden di นะครับอ่า สวิงของ อาร์ เอส ไอ ต่ำลงก็คือมันจะเป็น hidden divergence นะครับ ก็คือสัญญาณ follow ต่อตามเทรนนะครับ ทีนี้ที่เหลือก็ไม่ทำอะไรนะครับ รอนะครับจำได้ไหมครับ ระบบ follow trend นะครับ เราไม่จำเป็นต้องรอเทรดพร้อมข่าวนะครับ ราคาดึงลงมาตอนไหนก็ซัดเลยนะครับ หรือจะใช้ข่าวนะครับ ช่วยกดราคาลงมาก็ได้นะครับ ผมก็รอเนาะตลาดลอนดอนเปิดนะครับเห็นไหมลอนดอนเปิดราคาก็เริ่มกดลงมาผมดิ่งไป ราคาก็แตะนะครับ แตะถึงช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาอ่ะก็อยู่ช่วงลอนดอนนะครับ ระบบ follow trend นะครับ แตะตอนไหนผมก็เข้านะฮะจะไม่ได้ดูเรื่อง kill zone อะไรมากมายเนาะอ่ะทีนี้ก็ปล่อย run order ไปเนาะ ราคาก็วิ่งค่อนข้างไวนะครับ แต่ว่าไม่ ที พี นะครับ เออ ราคาก็ป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้ก็คือถึงประมาณสัก น่าจะประมาณสักตีสี่นะครับ เกือบตีห้านะครับ ก่อนตลาดปิดนะครับ ผมก็แบ่งปิดไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า แล้วก็กะว่าปล่อย run order ข้ามวันอีก เพราะว่ามันเป็น port master นะครับ ไม่อยากเสี่ยง slippage มากเนาะ อันนี้ก็ราคาก็ป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณนี้ประมาณตีสี่ผมก็แบ่งปิดออเดอร์ไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับกะว่าเออ run ส่วนที่เหลือนะครับอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้มัน ที พี เนาะแต่ว่าเนื่องจากเราแบ่งปิดไปส่วนหนึ่งใช่ไหมเออถ้าแบ่งปิดไปส่วนหนึ่งเราต้องเพิ่มระยะ ที พี ขึ้นมาประมาณนี้นะครับมันถึงจะได้เท่าเดิมเนาะผมก็ run ไปนะครับจนเช้านะครับทีเนี้ยวันนี้วันที่ สิบสาม เนาะมันมีข่าว ซี พี ไอ นะครับของคู่เงิน จี บี พี นะครับประมาณช่วง สิบสี่ นาฬิกาผมก็กะว่า run ไปเรื่อยๆนะครับถึง สิบสี่ นาฬิกาเอออันนี้ สิบสอง นาฬิกา สิบสาม นาฬิกาอ่ะผมก็ปิดไปเลยนะครับไม่อยากเสี่ยงข่าวเนาะเพราะว่าระยะที่มันจะ ที พี นะครับมันเหลืออีกไม่เยอะแต่ว่าถ้าเกิดมันกลับมา stop loss นะครับหรือว่า trailing stop เนี่ยมันเสียเยอะกว่านะครับมันเสียไปน่าจะประมาณสัก หกเจ็ดร้อย เหรียญนะครับถ้ากลับมาที่เดิมแต่ว่าถ้าเกิด ที พี มันได้เพิ่มอีก สามสี่ร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะครับผมก็โอเคมันไม่คุ้มละเพราะว่าขาออกเนี่ยโอกาสขึ้นหรือว่าลงเนี่ยก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับไม่สนเทรนนะครับผมก็ปิดออเดอร์ไปเนาะ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับวิธีที่เข้าเทรดอ่ะส่วนตรงนี้อันนี้นะครับก็เป็นออเดอร์ที่ผมเข้าเทรดนะครับใน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับเป็น Port Master นะครับของ Funding Pip นะครับอ่าคู่ จี พี นะครับก็กดไป สามจุดเจ็ด หลอตนะครับก็ได้ Profit มานะครับส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าโอเคมันเป็นการ cover loss นะครับแต่ว่าต้องเทรดอีกหนึ่งไม้นะครับเพื่อเอา Profit แล้วก็กำไรถอนเนาะก็เป็นการปิดออเดอร์ไปนะครับออเดอร์นี้เทคนิคง่ายๆนะครับลองไปฝึกกันดูเนาะยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่นำมาฝากกันในวันนี้ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ